สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่น่าสนใจกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราจะพาไปรู้จักกับเอ่อตรงเรียกว่าเป็นอัญมณีมีชีวิตของไทยเลย แมวสายพันธุ์โบราณที่ทั้งสวย ทั้งสง่า แล้วก็เรื่องราวเยอะมาก นั่นก็คือ แมวขาวมณีหรือเพชรแห่งดวงตาครับ
ใช่ค่ะ เป็นแมวที่พิเศษจริง ๆ ค่ะเอ่อข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งเลยนะคะ มีทั้งบันทึกโบราณที่พูดถึงลักษณะแมวมงคล แล้วก็พวกข้อมูลมาตรฐานสายพันธุ์นะคะ ไปจนถึงเรื่องในยุคปัจจุบันเลย ที่ทำให้แมวพันธุ์นี้ กลับมาฮิตอีกครั้ง
ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คืออยากจะมาสำรวจเอ่อความงามที่ไม่ธรรมดาของเขา ความสำคัญทางประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม แล้วก็นิสัยที่ทำให้คนหลงรักกัน แล้วทำไมแมวที่แบบเกือบจะหายไปแล้วเนี่ย ถึงกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลกได้ ลองมาดูกันครับว่าอะไรคือเสน่ห์ของขาวมณี โดยเฉพาะเรื่องดวงตาที่เป็นเอกลักษณ์มากๆ กับสถานะที่แบบ โอ้โห เคยสูงถึงขั้นเป็นสมบัติของแผ่นดินเลย
ค่ะ จุดเด่นแรกเลยนะคะที่ต้องพูดถึงก็คือรูปลักษณ์ภายนอกเลย ขาวมณีเนี่ยขนต้องขาวปลอดจริง ๆ ค่ะ คือไม่มีสีอื่นปนเลย แล้วก็แน่นอนดวงตาที่สวยมากๆ เหมือนอัญมณีเลยค่ะ ซึ่งก็มีได้หลายแบบนะคะ ทั้งสีฟ้าสดใส สีเหลืองอำพันหรือแบบที่หายากมากๆ แล้วก็คนอยากได้มากๆ เลยก็คือตาสองสี
หน้าสองสีนี่คือ
ค่ะ ข้างหนึ่งสีฟ้าอีกข้างสีเหลืองทอง ลักษณะนี้ละค่ะที่เราเรียกว่าดวงตาพรหมหรือก็ตรงกับฉายาเพชรแห่งดวงตานั่นเองค่ะ ความพิเศษตรงนี้ละค่ะ ที่เป็นที่ต้องการมากจริง ๆ
โห แค่ฟังก็เห็นภาพความสวยแล้วครับ แล้วภูมิหลังทางประวัติศาสตร์ล่ะครับ ความเชื่อที่เกี่ยวกับแมวพันธุ์นี้ มันผูกพันกับคนไทยมานานแค่ไหนครับ
ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ มีการอ้างถึงแมวลักษณะคล้ายๆกันเนี่ยในตำราพิชัยสงครามแมวไทยค่ะ ซึ่งเป็นคัมภีร์โบราณเลยนะคะ ที่ระบุลักษณะแมวให้คุณให้โทษต่างๆ เชื่อกันว่าเขาไม่นีเนี่ยเป็นแมวที่เคยเลี้ยงกันในรั้วในวังสมัยก่อนเลยค่ะ เป็นแมวชั้นสูง
อ๋อ ในวังเลยเหรอครับ มีเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเคยได้ยินว่าสมัยรัชกาลที่ห้าเนี่ยท่านทรงหวงแหนแมวพันธุ์นี้มาก ถึงขนาดมีพระราชดำริเลยว่าไม่ให้นำออกนอกประเทศ อะไรทำให้แมวพันธุ์นี้ถูกยกให้เป็นสมบัติของแผ่นดินขนาดนั้นเลยครับ
นั่นสิคะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมาก นอกจากความสวยนะคะ คือความเชื่อที่สืบต่อกันมาก็มีส่วนสำคัญมากๆค่ะ เชื่อกันว่าขาวมณีเป็นแมวมงคลชั้นสูงเลยนะคะ จะนำโชคลาภความเจริญรุ่งเรือง เกียรติยศมาให้คนเลี้ยง แล้วก็ยังช่วยป้องกันภัยอันตรายได้ด้วย ส่วนการที่ถูกสงวนไว้ในวัง ก็อาจจะเพราะถือเป็นสัญลักษณ์ของความบริสุทธิ์ ความสูงส่ง ความเป็นสิริมงคลสูงสุด การจะมอบให้ใครนี่คือ ไม่ใช่เรื่องธรรมดาเลย แล้วก็เรื่องดวงตาสองสีนะคะ เอ่อมันมีการตีความในเชิงสัญลักษณ์ที่ลึกซึ้งเหมือนกัน ว่าเป็นการมองเห็นทั้งโลกทางวัตถุ แล้วก็โลกทางจิตวิญญาณ หรือบางทีก็สื่อถึงการเปิดใจยอมรับความแตกต่างหลากหลาย ซึ่งเป็นการตีความที่เพิ่มคุณค่าให้แมวพันธุ์นี้ไปอีกค่ะ
อ่าครับ คือไม่ได้มีดีแค่สวยงามภายนอก แต่มีความหมายทางวัฒนธรรม ความเชื่อที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะครับ แล้วลักษณะนิสัยล่ะครับ อันนี้ก็น่าจะทำให้คนยิ่งรักมากขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรื่องนิสัยนี่เด่นไม่แพ้หน้าตาเลยนะคะ ขาวมณีเนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความอ่อนโยน ฉลาดมากๆ แล้วก็ผูกพันกับเจ้าของแบบสุดๆเลยค่ะ บางคนถึงก็บอกว่าเหมือนแมวพูดได้เลยนะคะ เพราะว่าเขามีโทนเสียงร้องที่หลากหลายมาก เหมือนพยายามจะสื่อสารความต้องการหรือความรู้สึกต่างๆ ออกมาให้เรารู้นะคะ
ที่บอกว่าฉลาดและก็ผูกพันนะครับ มันแสดงออกยังไงบ้างครับ มีอะไรที่พิเศษกว่าแมวทั่วๆไปไหมครับ
คือเขามีความสามารถในการรับรู้ความรู้สึกของคนได้แบบน่าทึ่งมากๆค่ะ มักจะชอบอยู่ใกล้ๆ คลอเคลียอยู่แล้ว แล้วก็เหมือนจะรู้ด้วยนะคะว่าเจ้าของกำลังรู้สึกไม่ดีกำลังเศร้าหรือเครียดอยู่ เขาก็จะเข้ามาอยู่ข้างๆ แบบสงบๆนะคะ คอยปลอบโยนด้วยท่าทีที่อ่อนโยนแล้วก็จริงใจมากๆ
อือหือ
ไม่ใช่แค่อ้อนแบบแมวทั่วไปนะคะ แต่มันเป็นการสื่อสารความผูกพันที่ละเอียดอ่อนมากๆเลย ทำให้เหมาะจะเป็นเพื่อนคู่ใจที่เข้าใจเราจริงๆค่ะ
น่าประทับใจมากครับ ฟังดูเป็นเพื่อนสี่ขาในอุดมคติเลยนะครับ แล้วสถานะของขาวมณีในปัจจุบันล่ะครับ เป็นยังไงบ้าง หลังจากที่ได้ยินว่าเคยเกือบจะสูญหายไป
ใช่ค่ะ ก็น่าเสียดายนะคะ ที่เคยมีช่วงหนึ่งที่เขาถูกมองข้ามไปจนเกือบจะเลือนหายไปจากความสนใจเลย แต่ว่าโชคดีมากๆ ที่ความพยายามในการอนุรักษ์แล้วก็ฟื้นฟูเนี่ยประสบความสำเร็จ ปัจจุบันขาวมณีกลับมาได้รับความนิยมมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยนะคะ แต่ว่าดังไปทั่วโลกเลยโดยเฉพาะในอเมริกาค่ะ ที่ได้รับการจดทะเบียนรับรองเป็นแมวสายพันธุ์แท้เรียบร้อยแล้วทำให้ชื่อเสียงของแมวไทยพันธุ์นี้ยิ่งดังไปไกลเลยค่ะ
การที่แมวไทยไปดังในต่างประเทศแบบนี้ หลายคนก็มองเป็นว่าซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่งของไทยด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำว่า soft power ในที่นี้ก็หมายถึง การที่วัฒนธรรม หรือว่าสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์ของไทยอย่างแมวขาวมณีเนี่ยสามารถสร้างอิทธิพลเชิงบวก สร้างความชื่นชม แล้วก็ส่งเสริมภาพลักษณ์ที่ดีของประเทศในสายตาชาวโลกได้ โดยไม่ต้องใช้กำลังบังคับอะไรเลย แต่ใช้เสน่ห์ความน่าสนใจของตัวเอง ซึ่งขาวมณีก็ทำหน้าที่นั้นได้ยอดเยี่ยมมากๆค่ะ
เป็นเรื่องน่าภูมิใจจริง ๆ ครับ สรุปได้ว่าแมวขาวมณีเนี่ยเป็นมากกว่าสัตว์เลี้ยงสวยๆ งามๆ นะครับ แต่เป็นเหมือนมรดกทางประวัติศาสตร์ เป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมที่มีชีวิต แล้วก็เป็นเพื่อนแท้ที่อ่อนโยนเข้าใจความรู้สึกเราด้วย
ค่ะสิ่งที่เราได้เห็นจากเรื่องราวของขาวมณีนะคะ อาจจะสะท้อนแนวคิดว่าความงามที่แท้จริงเนี่ยมันมาจากความบริสุทธิ์ทั้งภายนอกภายใน หรืออย่างดวงตาสองสีที่แตกต่างกัน ก็อาจจะสอนให้เราเห็นคุณค่าของการยอมรับในความหลากหลาย แล้วก็ความสง่างามนั้น จริงๆ ไม่จำเป็นต้องโอ้อวดอะไรเลย แต่มันมีคุณค่าในตัวเองเสมอนะคะ
เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากครับ สุดท้ายนี้ก็อาจจะอยากทิ้งท้ายให้ลองคิดกันดูนะครับว่า สิ่งมีชีวิตเล็กๆ ที่เอ่อสื่อสารผ่านความเงียบ ความอ่อนโยนเป็นหลักอย่างแมวขาวมณีเนี่ยเขาสามารถสร้างสายใยความผูกพันที่ลึกซึ้ง แล้วก็ส่งผ่านความรู้สึกจริงใจ จนกลายเป็นแรงบันดาลใจ หรือเป็นเหมือนเครื่องรางนำโชค ที่มีชีวิตอยู่ในใจของผู้คนมากมายได้ยังไงกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดตอนใหม่ และถ้าชอบเนื้อหาในวันนี้ ฝากแชร์ให้คนที่คุณคิดว่าน่าจะสนใจด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ